ตามคำสัญญานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมซื้อมาแล้วเพื่อกองทัพของเรานะจะได้เดินต่อไปข้างหน้าได้ เพื่อเสียเวลาครับผมจะไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนทุกคนนะที่อยู่ละแวกแถวนี้นะครับให้ได้ดูกันว่าการขับขี่ของเรือดำน้ำจะเป็นยังไง ไอ้สัตว์เลี้ยวไม่ได้ รถจะชนเรือดำน้ำผมขออนุญาตไปก่อนนะ
ท่านลำใหญ่มาก
เรือดำน้ำเรือดำน้ำครับพี่น้องประชาชน เอาเรือดำน้ำมาตกเกแล้วพี่น้องประชาชนเติมมันใส่เรือหน่อย
ได้ครับผมเท่าไหร่ครับ
เต็มถังเนี่ยผมซื้อมายังไม่รู้เลยถังมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมว่าน่าอยู่ตรงนี้ครับพี่
ไม่ใช่อันนี้ขวดเหล้าอันนี้เติมได้หรือเปล่า
จำได้พี่
เติมตรงไหน
จำตรงนี้พี่
กูยังไม่รู้เลยเติมตรงไหน95เท่าไหร่
45ครับ
95 45 และ91อ่ะ
ใช่ครับ 919ครับผม
ให้ดูกันนะครับพี่น้องประชาชนนะ ได้ดีผมจะมานะครับให้พี่น้องประชาชนได้ดูกันนะลดปัญหาต่างๆนะครับว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมนะครับพี่น้องประชาชนกันนะครับว่าเรือน้ำที่เราสั่งมามันใช้ได้จริงกองทัพมันต้องมีนะครับมีแล้วก็ต้องใช้งานได้นะครับเพื่อที่เราจะนำประเทศก้าวไปข้างหน้านะครับเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะผมขออนุญาตนะครับเอาเรือดำน้ำลงสู่น้ำนะครับให้พี่น้องสู่สายตาพี่น้องประชาชนได้ดูกันนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ป่วยพี่น้องประชาชน
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง สวัสดีครับกูบอกแล้วใช่ไหมซื้อมาทำไมฮะเรือดำน้ำอ่ะเป็นไงเรือจีนซื้อมาทำไมมือสองอ่ะประโยชน์จะได้ไหมดำได้ไหมท่านดำได้ไหม
เดี๋ยว
เอาตังค์มาซื้อรถเมล์ดีกว่านะ
เอาเท้า
เอาเรือดำน้ำหรือเอามึงก่อนดีวะ
ขึ้นก่อน